พุทธสถานธรรมสมทบที่อำเภอวังโป่งนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เช้านี้เรามีกิจกรรมปลูกต้นไม้ถวายเป็นพุทธบูชานะคะ ก็ให้พวกเราน้อมใจนะคะ ว่าได้มีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้ไปด้วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่หลุมแรกกันก่อนนะคะ ก็มีพระคุณเจ้ามายืนเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ปลูกต้นไม้น้อมถวายเป็นพุทธบูชากันนะคะ คือบริเวณตรงนี้เป็นที่ที่ซื้อใหม่อะค่ะ แล้วก็เริ่มทำการถมดินนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อให้เป็นรัมณียสถานนะคะ ค่ะที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมี เนนด้วยนะคะสามเณรแฟรงค์นะคะ ช่วยขุด คือเนนจะขุดดินได้นะคะ แต่ว่าพระจะขุดดินไม่ได้นะคะ ท่านก็กำลังทำการปลูกต้นไม้นะคะ ก็เห็นถึงพลังความสามัคคีของ กลุ่มพุทธศาสนิกชนทุกคนนะคะ ในการร่วมกันปลูกต้นไม้ถวายเป็นพุทธบูชานะคะ ค่ะพี่มาจากที่ไหนคะ
มาจากอนุบาลลมเอ้ย
อ๋อเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลวังโป่งนะคะคุณครูก็พาเด็กนักเรียนมาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ
อนุบาลบางโป่งใช่ครับผม ใช่ครับ
ก็อนุโมทนากันนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวต้นไม้ที่ทำการลงมือปลูกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆการปลูกต้นไม้นะคะ ก็เหมือนกับการสร้างเสนาสนะนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยนะคะ เมื่อเติบโตแล้วนะคะ ก็จะให้ร่มเงากับผู้ที่มาอยู่ภายใต้ต้นไม้นะคะ ได้ใช้สอยสถานที่นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นที่ที่พระภิกษุสงฆ์นะคะ อุบาสกอุบาสิกานะคะ สามารถจะมาเจริญกรรมฐานใต้ต้นไม้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้อุตุที่สัปปายะนะคะ เราก็ถือว่าเราได้ถวายเสนาสนะไปในตัวเลยนะคะ ก็ให้น้อมมนสิการนะคะ พระอาจารย์เคยพูดถึงเรื่องการให้เสนาสนะว่าเป็นเสมือนการให้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าเพราะว่าเวลาเราใช้สอยเสนาสนะในที่นั้นๆนะคะ ก็จะเป็นที่ในการที่เราได้ให้ทานนะคะ ได้ให้อาหารนะคะ ให้ถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์มีน้ำแล้วก็มีเครื่องนุ่งห่มนะคะ ภายใต้เสนาสนะนะคะ ก็ถือว่าเป็นการให้ทุกอย่างจริงๆ ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นแนวต้นไม้ที่ทำการปลูกแล้วนะคะ
สรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าว่าอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้น
และการปลูกช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการละทานด้วยเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ
เพราะเราปรารถนาว่า เราจะเข้าถึงพระรัตนตรัย
ต้นไม้ก็จะเจริญงอกงามได้ดีเลยนะคะเพราะว่าได้
พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้ดี
น้ำฝนนะคะ ถือว่าเป็นการ
จนกว่าจะมี
กระทำที่ชาญฉลาดด้วยเนาะเพราะว่าเราก็เหมือนได้รดน้ำไปในตัวด้วยนะคะ
การกำหนดรู้ทุกขสัจจะเป็นที่สุดรอบ
ในช่วงหน้าฝนนะคะ
มีการกำหนดรู้
ต้นไม้ก็จะเจริญงอกงามได้ดีเลยค่ะ
มีการ ละสมุทัยสัจจะเป็นที่สุดรอบ มีการ กระทำให้แจ้งนิโรธสัจจะเป็นที่สุดรอบ
ข้างหน้าเป็นหลุมที่ยังไม่เสร็จนะคะก็
มีการอบรมมรรคสัจจะเป็นที่สุดรอบ
กำลังทำการปลูกอยู่นะคะ
ดังนั้นเมื่อเราปลูกต้นไม้ไป เราก็บูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระคุณของพระพุทธเจ้า มีอรหันตคุณเป็นต้น บูชาการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าเรียกว่า บูชาพระ จริยาคุณ คือการที่พระพุทธเจ้าก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าได้พระองค์ก็เป็นเหมือนพวกเรานี่แหละ มีการมาปลูกต้นไม้ มีการจะต้องทำสถานที่ต้อนรับ
อนุโมทนากับน้าหมอนนะคะน้าหมอนเป็นคนที่ดูแลพระสุพรรณเจดีย์นะคะ
บูชาพระพุทธเจ้าในสมัยที่
ที่วัดกลางนะคะ
พระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกร
ก็ได้มาร่วมเจริญกุศลด้วยนะคะ
ท่านยังเป็นสุเมธาดาบสอยู่ ท่านก็ออกมาทำอาควา
ร่วมกันนะคะ
เห็นประชาชนทั้งหลายอย่างพวกเราอย่างนี้กำลังรื่นเริงยินดีมีความสุขบูชาพระพุทธเจ้าอยู่
ค่ะสาธุนะคะ
ท่านก็เห็นว่าเอ๊ะประชาชนไม่มีความสุขนี่คือเราจะลงไปถามดูหน่อย ท่านก็ลงมาถาม ท่านก็เห็นกิริยาท่าทางเหมือนที่เราทำอยู่นี่แหละ
หลวงพี่วิน
มีการร่าเริง
เสียดายลูกแล้วยังไม่ได้
คะ
ยินดีบาง
ปลูกสักต้น
หลวงพี่วินคะปลูกต้นไม้แล้วได้อะไรเจ้าคะ
คนก็ถ่ายภาพไว้ บางคนก็จะเก็บภาพนั้นไว้เป็นที่ระลึก
ต้นไม้ ต้นไม้
เป็นที่เป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์
ได้เหงื่อ
ดังนั้น
หลวงพี่คะกำลัง
กิริยาอาการ
ขอเป็นองค์ความรู้เจ้าค่ะ
ต่างๆที่พวกเราทำก็คือเรามีความชื่นชมยินดีว่าเราได้บูชาพระพุทธเจ้า
จริงๆปลูกต้นไม้ด้วย ได้เหงื่อ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะปลูกต้นไม้เนี่ย
เราได้บูชาพระคุณของพระพุทธเจ้า
เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ปลูกปุ๊บก็ได้ต้นไม้ปั๊บเลย
สุเมธาดาบสก็ใช้วิธีการแบบนี้แหละในการที่จะ
อ๋อปลูกแล้วได้ต้นไม้เลย
หนึ่งก็คือมันได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ขอโอกาส กับ ประชาชนทั้งหลายว่าขอให้เราได้
ต้นไม้มันก็ทำอากาศให้ดีไง
สถานที่ที่แห่งหนึ่งเพื่อ
มันก็ปรับสภาพบรรยากาศตรงนี้ให้เป็นรมณียสถาน
บำรุงดูแลพระพุทธเจ้าอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าด้วยการ
เพราะว่าต่อไปที่ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นพระเจดีย์
หลวงพี่คะเดี๋ยวเราเตรียมไมค์เพราะว่าเสียงมันแทรกเยอะค่ะ
ปรับสถานที่ให้เอื้อ เพราะว่า
เดี๋ยวโยม
ใน
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวหลวงพี่จะให้องค์ความรู้นะคะ
ชาวเมืองนั้นกำลังที่จะปรับพื้นที่เพื่อที่จะต้อนรับพระพุทธเจ้า
เดี๋ยวเราเตรียมไมค์ก่อน เดี๋ยวให้ท่านวินไปลงปลูกก่อนนะคะ
พร้อมกับพระอรหันต์ 400,000 องค์
แล้วก็น้อมใจ ว่ามือของหลวงพี่นะคะก็เป็นตัวแทนของทุกคนนะคะ
พวกเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน
ในการร่วมปลูกต้นไม้ครั้งนี้นะคะ
ก็ต้องคิดได้ว่าเรากำลังจะ มาบูชาพระพุทธเจ้า
กินมาขนาดนี้ก็ได้
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า เราลองคิดว่าถ้าพระ ทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จมาในวันนี้เนี่ย
สาธุนะคะสาธุนะคะ
เราจะทำอะไรต้อนรับพระองค์ วันนี้เราก็ได้ปลูกต้นไม้เพื่อบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ดังนั้นต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา เป็นต้นไม้ที่จะก่อเกิด ศรัทธาทั้งห้า วิริยะ เป็นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา
สาธุ
เป็นต้นไม้ที่ สามารถที่จะก่อเกิดเป็นสติปัฏฐานสี่ได้
อ่ามาลด
ทำสติให้ตั้งมั่นมั่นคง เป็นต้นไม้ที่ก่อเกิดโพชฌงค์ทั้งเจ็ดได้ เพราะเราจะต้อง ปรับใจ ถ้าเรามีความหดหู่ท้อแท้เสื่องซึม เราก็เจริญ ธรรมวิจยะคือเจริญปัญญา
ต้นอะไรเจ้าคะหลวงพี่ต้นมะขามไหมคะอันนี้
การเจริญปัญญาเจริญแบบไหน
ไม่ใช่ต้นมะขาม
ก็มีการใคร่ครวญให้ถูกทาง
ต้นซึกเหรอคะ
เขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการต้องมีข้อมูลมีการใคร่ครวญว่า
อ๋อเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าเคยนั่งตรัสรู้นะคะต้นซึก
ที่เราปลูกต้นไม้นี้เรา
ปลูกต้นซึกตกใจ
ปรารถนาว่าจะให้สภาวะธรรมทั้งหลาย มีนามธรรมที่เป็นกุศลนั้นเกิดขึ้น
ต้นซึกเนี่ยเป็นต้นไม้ตรัสรู้
เราก็ไป
เป็นต้นไม้ตรัสรู้ของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใคร่ครวญแบบนี้ก็จะทำให้ความหดหู่เชื่องซึมนั้น
พุทธเจ้าพระองค์ก่อนตรัสรู้ใต้ต้นนี้
อ๋อใต้
มันถูก
เนี่ยต
ต้นซึก
ทำลายไป
้นซึกหรือว่าต้นจามจุรีสีทอง
บางคนฟุ้งซ่าน
หลวงพี่ขอไวเลสไมค์
เราก็ฟุ้งซ่าน
ให้โยมได้ยินด้วย
มีการคิดเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องโน้นหลายๆเรื่อง จนปวดหัวไปหมด
หลวงพี่ใช้ไมค์ด้วยนะคะโยมจะได้ยินได้ชัด
ดังนั้นเราก็เจริญปัสสัทธิสมาธิหรืออุเบกขา
มีอีกอันหนึ่งไหมคะ
ดังนั้นต้นไม้ต้นเดียวเนี่ยสามารถที่จะก่อเกิดเป็นโพชฌงค์ทั้งเจ็ดได้ ก่อเกิดเป็นสติปัฏฐานสี่ได้
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเตรียมไมค์แป๊บหนึ่งนะคะภาคสนามมากๆเลยค่ะ
ก่อเกิดเป็นสัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า
อากาศไม่ต้องห่วงนะคะก็จะมีแดดนะคะ
โพชฌงค์เจ็ดและอินทรียมรรคมีองค์แปด เป็นต้น
ร้อนแน่นอน
ทำให้เกิดขึ้นได้
เมื่อกี้ยังไม่ร้อนเลย
ที่จะให้องค์ความรู้นะคะพวกเราก็จะได้มนสิการไปด้วยกันนะคะ
ดังนั้นเราก็มองภาพว่า ท่านสุเมธาดาบสเนี่ยได้
พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
ปรับสถานที่เพื่อต้อนรับบูชาพระพุทธเจ้า
ค่ะหลวงพี่กำลังเตรียมไมค์
เราก็มีการปลูกต้นไม้เพื่อต้อนรับพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน
วันนี้ตอนเช้าเราก็มีกิจกรรมได้มาปลูกต้นไม้กัน
วันนี้เรากำลังปลูกต้นไม้เพื่อบูชาพระจริยาคุณ
ได้มาปลูกต้นไม้ถวายเป็นพุทธบูชา
ก็คือการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี
เพราะที่ตรงนี้ต่อไปเขาตั้งใจจะสร้างเป็นพระเจดีย์
10 อุปบารมี 10 ปรมัตถบารมี
เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
ตลอด 20อสงไขย
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังเป็นพื้นที่ใหม่ที่เป็นพื้นที่แห้งแล้ง
สิ้นด้วยแสนมหากัป ดังนั้นต้นไม้ที่เราปลูกนี้ก็บูชาพระจริยาคุณ
ก็ดูเห็นมีแต่ดินที่เพิ่งถมใหม่ ยังไม่ได้เป็นพื้นที่ที่เป็นรมณียสถาน
บูชาพระบารมี 30 ทัศของ
ไม่ได้เป็นที่สัปปายะแก่การเจริญกุศล
พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย
เราก็เลยมาเอาต้นไม้เนี่ย
แล้วก็ อบรม
มาปรับพื้นที่
พัฒนาจิตใจของตัวเอง
เพราะพื้นที่ที่จะเป็นรมณียสถานได้
พัฒนาของตัวเองจากบุคคลปกติธรรมดา
หนึ่งก็คือ ต้องมีน้ำ น้ำที่นี่ก็มีสระน้ำอยู่ใกล้ๆสองคือมีความสะอาด
ให้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ดังนั้นพวกเท่านทั้งหลายก็สามารถพัฒนาตัวเอง
ในการทำช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาด
จากบุคคลที่เป็นปุถุชนคนธรรมดา
3ก็การจัดเสนาสนะที่เหมาะสม
สามารถพัฒนาตัวเอง
แบ่งโซนว่าโซนที่เป็นกุฏิพระก็อยู่โซนหนึ่ง
ด้วยการบำเพ็ญบารมี 30 ทัศ
โซนที่เป็นหอพระพุทธสีหิงค์โซนที่เป็นพระเจดีย์โซนต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือโซนพุทธสถานก็อยู่
ตลอดแสนมหากัปก็พัฒนาตัวเองจาก ปุถุชนคนธรรมดาให้เป็นพระอรหันต์ได้
บริเวณหนึ่งเป็นต้นอย่างเงี้ย สุดท้ายก็คือต้องมีต้นไม้ นั่นเนี่ยมีต้นไม้มีน้ำ
บำเพ็ญบารมีตลอดสองอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหา
มีความสะอาดและการจัดโซนเสนาสนะคือพื้นที่ที่เหมาะสม
หนึ่งอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป
ทำให้ที่ตรงนั้นเป็นรมณียสถาน
ก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองจากบุคคลปกติธรรมดา
พอเมื่อเป็นรมณียสถานแล้วเนี่ย
ให้เป็นพระอัครสาวก
มันก็ได้หนึ่งก็คือได้รม
อย่างเช่นพระสารีบุตร
ณียภายนอก คือได้พื้นที่ที่
เถระพระมหาโมคคัลลานะ
สัปปายะแก่การเจริญกุศล
พระมหาโมคคัลลานะเถระได้
รมณียภายนอกก็เป็นปัจจัยแก่รมณียภายใน
บำเพ็ญบารมี
คือการทำศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้น
สองอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปก็สามารถพัฒนาตัวเองจากบุคคลที่เป็น
รมณียะเป็นชื่อของศรัทธารมณียะเป็นชื่อของศีล
ปุถุชนคนธรรมดาให้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า
รมณียะก็เป็นชื่อของสุตตะจาคะปัญญา เมื่อรมณียะภายนอกได้แล้ว
ตรัสรู้ได้ด้วย ตนเองได้
ก็ต้องเป็นปัจจัยแก่รมณียะภายในคือมาเพื่อฝึก
สามารถพัฒนาตัวเองจากปุถุชนคนธรรมดาให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้
ให้ศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้น นั้นบุญที่เกิดขึ้นจากการที่
ด้วยการ
ได้มาปลูกต้นไม้
พัฒนาจิตใจของตัวเองให้มีคุณธรรม
เป็นการให้รมณียสถานภายนอก กระแสชีวิตนั้นแหละที่จะได้เข้าถึงรมณียะภายใน
ก็คือมี ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี
คือเข้าถึงศรัทธาเข้าถึงศีลเข้าถึงสุตตะถึงจาคะ ถึงปัญญา หรือเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาของพุทธเจ้า
มีปัญญาบารมีวิริยะขันติสัจจะอธิฐานเมตตาและอุเบกขา
จนเป็นปัจจัยแก่การประชุมตัวรมณียธรรม
อุปบารมี10 ปรมัตถบารมี 10 พัฒนาตัวเองตลอด 20 อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปก็สามารถเปลี่ยนจากปุถุชนคนธรรมดาให้เป็น
ให้เกิดขึ้นในตน ประชุมอริยมรรคให้เกิดขึ้นในตนได้ นั้น เราจึงได้มาปลูกต้นไม้กัน แล้วการปลูกต้นไม้ก็ อย่างที่เห็นว่าเรามันได้ประโยชน์หลายอย่าง
พระพุทธเจ้าได้
หนึ่งก็คือ
ดังนั้นเกิดจากการกิจกรรม
ที่เห็นชัดๆเลยคือสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เล็กๆน้อยๆเนี่ยที่เราบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ปลูกต้นไม้
จากการที่ แต่ละคนได้มาออกแรงกันได้มาใช้กำลังกัน
สามารถพัฒนาจากการปลูกต้นไม้ให้เป็นพระพุทธเจ้าได้
สุขภาพร่างกายมันแข็งแรงขึ้นทันทีเลยที่ปลูก
ก็ไม่ใช่ธรรมดา ดังนั้นจะเห็นว่าเราเน้นหนักในเรื่องของอะไร
หรืออาจจะต้องปวดแขนอีก 3วัน
ไม่ได้เน้นหนักในเรื่องของกิจกรรมแต่เน้นหนักในเรื่องของสภาวธรรมที่เกิดขึ้น
แล้วก็ ข้อ 2ก็คือ มันได้สภาพอากาศ เพราะต้นไม้เนี่ยช่วยฟอกอากาศทำบรรยากาศให้สวยสดงดงามแล้วก็ทำให้ออกซิเจน
ว่ามันมี ทานบารมีเกิดขึ้น มันมีศีลบารมีเกิดขึ้น มันมีเนคขมมะบารมีเกิดขึ้น
เกิดขึ้นในโลก 3ก็คือ
ดังนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย
ทำให้ พื้นที่ตรงนี้เป็นที่สัปปายะแก่การเจริญกุศล
นะก็ วางใจให้ดีวางใจให้ถูก
เพราะต่อไปเมื่อพุทธเจ้าจะมาประทับอยู่
อย่าให้กิเลสอย่าให้บาปอกุศลมันเกิดขึ้น
เรามาที่นี่ก็เพื่อมาชำระพื้นที่
จะต้องสำรวมระวังป้องกัน
อาจจะได้ชำระพื้นที่หลายรอบ
บาปอกุศลไม่ให้เกิดขึ้นในใจ แม้แดดจะร้อนก็ให้ไม่ให้ความหงุดหงิดรำคาญใจเกิดขึ้น
โอ้โห
แม้จะเหนื่อยแม้ผู้คนจะมาก
ตอนนี้พระอาจารย์ก็กำลังนำปลูกต้นไม้อยู่
เราก็ไม่ให้ความหงุดหงิดรำคาญใจมันเกิดขึ้น
พระอาจารย์นำปลูกต้นไม้
โดยเฉพาะความง่วงเหงาหดหู่ท้อแท้ท้อถอยก็จะไม่ให้มันเกิดขึ้น
แล้วก็มาฝึกเพราะว่าพระเนี่ยไม่สามารถขุดดินได้
แม้แต่ความฟุ้งซ่านความรำคาญใจก็จะไม่ให้มันเกิดขึ้น
พระไม่สามารถขุดดินได้ แล้วก็ไม่สามารถสั่งให้โยมขุดดินได้ด้วย
เราจะสำรวมระวังมีกุศลเท่านั้นมันเกิดขึ้น
แต่เมื่อพระปรารถนาจะปลูกต้นไม้
วันนี้ทั้งวัน
ใช้กัปปิยโวหารว่า
เราจะป้องกันบาปไม่ให้เกิดขึ้นในใจ
ให้ทำหลุม
จะทำให้เฉพาะกุศลมันเกิดขึ้นเท่านั้น
หรือทำพื้นที่ให้เหมาะสมแก่การปลูกต้นไม้ ทำให้เป็นหลุมแบบนี้
มีความสุขปีติจิตใจยิ้มแย้มแจ่มใส
เรียกว่าเป็นกัปปิยโวหาร พระสงฆ์ก็ไม่เป็นอาบัติ โยมก็ได้เจริญกุศลได้บุญ
ได้เนี่ย แล้วยาใครปลูก
ขอด้วย
ได้ค่ะ ได้
ขอนิดนึง
คุณแอนนะคะคุณ
คงไม่พลาด
ได้มาปลูกค่ะปลูกเขาอยากเข้ากล้อง
อืม
กลับไปพรุ่งนี้ลุกไม่ขึ้นอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ต้องประคองถุงข้างหน้า แล้วเขาวาง
น้องแอนระวังแว่น
แล้วค่อยดึงถุงออก ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ปลูกต้นไม้เอาบุญเนาะ
หลุมนี้
ความสบายใจความอิ่มเอิบใจ เหมือนที่ท่านอาจารย์มหาว่า ปลูกต้นไม้ให้ได้บุญ ร้อนบางคนก็ร้อนคือ อากาศมันก็คืออากาศเนาะ ถ้าเราไม่ร้อนไปกับอากาศอย่างนี้ มันจะดีนะ คือเราไม่ขัดเคืองกับอากาศที่มันเกิดขึ้นรอบข้าง อากาศจะร้อนแต่ใจเราไม่ร้อนใจมันเย็นใจมันแช่มชื่นเบิกบานด้วย อำนาจของความดีอำนาจของบุญ ไปที่ไหนก็แช่มชื่นเบิกบานอยู่ เวลาจิตใจมันดีเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างหนึ่งตัวเราก็ มันคิดบวกด้วย สองคือคนข้างๆก็จะรับ รังสีของความสุขได้ด้วย ที่สำคัญคือเทวดาฟ้าดินอินทร์พรหมยักษ์ก็รับได้ด้วย
ป้าพอแล้ว
เขาเรียกว่าเทวดาฟ้าดินอินทร์พรหมยักษ์แช่มชื่นเบิกบานสำหรับใจอนุโมทนา
อ๋อเขาเรียกว่าต้นไม้สามัคคี
ต้องหาตากล้องแล้วต้องไปซับเหงื่อก่อน
สาธุ
เหงื่อออกนี่ไม่ใช่
เดี๋ยวเยิ้ม
อาตมามาจำพรรษาที่นี่แล้วก็วันแรกที่มานี่ เทวดาที่สถิตเทวดาชั้นผู้ใหญ่นะที่สถิตอยู่ที่ต้นโพ ก็ไปบอกอาตมาว่า
โอ้ต้นไม้นี้
ตรงนี้เขาทำใหม่นะเขาปรับปรุงใหม่สร้างสถานที่ใหม่อาคารใหม่
ต่อไปจะงามแน่เลย
นะก็ไปเหมือนไปรายงานเลย
โอ้ เป็นต้นที่ใช้
วันแรกก็ไปหาที่กุฏิเลย
เป็นต้นไม้ที่ใช้ความเพียรในการปลูกกันมากเลย
เทวดาก็เดินไปหาที่กุฏิมาบอกว่าตรงนี้เขากำลังสร้างสิ่งที่
ไม่ใช่แค่คนคนเดียว
เจริญหูเจริญตา
ต้นไม้ต้นหนึ่งนี่ปลูก
สร้างสิ่งที่เป็นกุศลสร้างสิ่งที่เป็นบุญ
10 คน
ให้กับสถานที่ตรงนี้เพราะฉะนั้น
ต้นหยก
สถานที่ตรงนี้จึงมีเทวดาที่มีอานุภาพมากมา
นี่ไม่ใช่
ตรงนั้นไม่
อยู่
ต้นมะขาม
ได้มั้งเพราะว่าต้นไม้เขามีอยู่แล้ว
บุคคลที่จะได้เจอ
ไหวไหม
หนูแค่ร้อนเหงื่อออก
หรือได้สัมผัสนี้ บุคคลนั้นต้องจิตก็เป็นจิตที่ดีด้วย
อันนี้เขาเรียกต้นนนทรี ต้นนนทรี
และมีความปรารถนาดีด้วย
มีความ
ต้น
มัน
หมายว่า
นนทรีคือต้นที่
เพื่อการยกมือบอกเรา
ปลูกที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อันดับแรกคือความปรารถนาดีนั้นเกิดกับตัวเองแล้วก็แผ่เผื่อ
เป็นต้นที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เลือกปลูกที่เกษตร
ให้คนรอบข้างเทวดาฟ้าดินอินทร์พรหมยักษ์ก็จะได้
ที่มอเกษตร
รับทราบ
คือบอกว่าท่านบอกว่าเป็นต้นไม้ที่ทนมากเลย
ได้ รังสีของความดี
เจอความแล้งก็อยู่ได้
แบบนี้ เพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้คนไม่ดีเข้ามาอยู่ยากอยู่
น้ำท่วมก็อยู่ได้ แต่ต้องมีดิน
คนไม่ดีจะเข้ามาอยู่ยาก
ตอนนั้นพระองค์ตรัสบอกว่า
เพราะฉะนั้น คนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้หรือมาสถานที่แห่งนี้
นักศึกษาต้องทำตัวเหมือนต้นนนทรี
ต้องเป็นคนที่ดีมีศีลมีธรรม
คืออยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ต้องมีความอดทน
จึงจะสามารถ
ต้องเข้มแข็ง
มาอยู่สถานที่ตรงนี้เพราะเทวดาที่ประจำที่ตรงนี้
แต่ ต้องช่วยกันรักษาผืนดิน
ไม่ใช่
คือรักษาประเทศชาติ
เทวดาที่มีอานุภาพน้อยนะโยมเป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่ที่มีอานุภาพมาก
ถ้าต้นไม้ที่ไม่มีดินไปอยู่ในน้ำต้นไม้ก็ไม่งาม
โดยเฉพาะ สถานที่ตรงนี้จะมีพระบรมธาตุอยู่เป็นพระสารีริกธาตุของพระอรหันต์ของพระพุทธเจ้า
เหมือนกันบอกว่าคนไทย ถ้าไม่มีแผ่นดินไทย ถ้าแผ่นดินไทยสูญเสียไป
ก็จะเห็นมีเทวดามาประจำมารักษา
ความงามของชาวไทยก็ไม่มี
โดยปกติของท่านท้าวเวสสุวรรณ
นี่เป็นพระดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ตอนที่ท่านมาปลูกต้นนนทรี9 ต้น
สถานที่ตรงไหน ที่มีการเจริญจิตภาวนาสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิแผ่เมตตาบ่อยๆ
ที่ ม.เกษตร
สถานที่ตรงนั้นท่านท้าวเวสสุวรรณท่านจะมี
คือเขาวิจัยกันไงหาว่าต้นไม้อะไร
นิสัยอย่าง คือจะสอบหาสถานที่ที่คน
ที่สามารถแข็งแรงแล้วก็อยู่ได้ทนมาก
สักการะบูชากราบไหว้แล้วก็เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นประจำ
ก็มีต้นนนทรีนั่นเอง อีกต้นหนึ่งคือต้นซึก
ทำบุญเป็นประจำแผ่เมตตาแผ่บุญแผ่กุศลเป็นประจำ
ที่เรามาปลูก อันนั้นคือต้นซึก อันนี้ต้นนนทรี
ท่านก็จะสอดแสวงหาดูสถานที่ตรงนั้น
ใบคล้ายๆกัน แต่พอโตออกมาไม่เหมือนกัน
และก็ให้บริวารของท่านที่เป็นสัมมาทิฏฐิมาดูแลรักษามาคุ้มครองป้องกัน
ต้นนนทรีเนี่ยใบเขาจะขึ้นทั้งต้นเลย
บุคคลที่อยู่ในสถานที่ที่ตรงนั้นเพราะฉะนั้น
ต้นซึกเนี่ยจะโตข้างบน
สถานที่ตรงนั้นจึงทำให้เจริญงอกงามก้าวหน้าและเหมาะสมกับบุคคลที่จะ
จะขึ้นสูง แล้วก็ให้ร่มเงาข้างบน ต้นซึกเขาอีกชื่อเขาเรียกว่าต้นจามจุรีสีทอง
มาเจริญจิต เจริญกุศล เพราะฉะนั้นก็จะรวมไป
เมื่อก่อนต้นซึกคือต้นจามจุรี เมื่อก่อนเขาชื่อจามจุรี จามจุรีที่เรารู้จักต้นก้ามปู
บุคคล จะรวมไป บุคคลที่มีแต่กุศล
เมื่อก่อนเนี่ยต้นซึกเนี่ยชื่อต้นก้ามปูชื่อต้นจามจุรี
ที่มีจิตใจดีๆมาอยู่ร่วมกัน เมื่อพลังเหล่านี้มันเกิดขึ้น
แต่ต้นก้ามปูในปัจจุบันเนี่ย เป็นต้นไม้นำเข้า
ก็โบราณท่านว่าเทวดาก็ชมคนก็สรรเสริญ
ที่นำเข้ามาจากน่าจะอินโดนีเซียหรือมาเลเซียเนี่ย
แช่มชื่นเบิกบาน
แล้วพอนำเข้ามาปุ๊บก็โตได้ดี
แล้วก็
พอมาโตได้ดีปุ๊บมันก็เลยโดนแย่งชื่อ
เป็นสถานที่ที่
เพราะว่าใบคล้ายกัน
เปรตอสุรกายที่มีอานุภาพน้อย
ใบต้นซึกกับต้นจามจุรีคล้ายกัน
หรือต้องการบุญต้องการกุศลนี่จะมาเฝ้า
ทำไปทำมาก็เลย ต้นก้ามปูก็เลยแย่งชื่อคำว่าจามจุรีไป
มารอ บุญรอกุศลรอคุณงามความดี
แต่ต้นจามจุรีเดิมก็เลยเอา
รอการแผ่บุญแผ่กุศลเพื่อจะ
ชื่อหมด
ได้อนุโมทนาสาธุ
แต่เขาออกดอกกับสีทอง
กับบุญกับกุศลที่เราทำ
ต้นก้ามปูเนี่ยดอกสีแดง
เหมือนที่โยมพวกญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมกัน
ก็เลยเรียกต้นนี้ว่าจามจุรีสีทอง
ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาสถานที่ตรงนี้
ก็เลยมาได้ชื่อใหม่ว่าจามจุรีสีทอง
ต้นไม้แต่ละต้นนี้ โบราณท่านบอกว่า
เพราะกว่าเดิม
เมื่อไรเรา หย่อนต้นไม้ลงไปอยู่หนึ่งต้นนั้นก็มีเทวดาก็จะมาจองที่
ที่จุฬาเนี่ยต้นก้ามปู นี่ต้นจุฬา
มีเทวดา
นี่ต้นเกษตร
มาประจำมาจองที่ไว้เลย
ยังขาดต้นธรรมศาสตร์
นะเทวดาที่ เป็นสัมมาทิฏฐิต่างๆก็จะมาจอง
พอดีมีแต่ศิษย์เก่าจุฬากับเกษตร
เอาไว้ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกเทวดาอากาศเทวดาก็จะมาจองสถานที่ตรงนั้นเพราะอะไรอยู่เพราะสถานที่ตรงนั้น
อ๋อได้เลย
เมื่อ